หลวงปู่ทองดำ อินทวังโส พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองลพบุรี ศิษย์สายตรงหลวงพ่อมุม อินทปัญโย ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดถ้ำตะเพียนทอง ตำบลห้วยขุนราม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ท่านมีความเชี่ยวชาญวิทยาคมเป็นที่เลื่องลือไปทั่วสารทิศ จนได้รับการยกย่องว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ระดับแนวหน้าแห่งภาคกลางและเมืองไทย หลวงปู่ทองดำ บำเพ็ญเพียรตั้งมั่นอยู่ในสมณธรรมอย่างเคร่งครัด มีวัดปฏิบัติเรียบง่าย ปฏิปทางดงาม เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของผู้คนที่ได้พบเห็น ปัจจุบันท่านสิริอายุ เก้าสิบ ปี พรรษา หกสิบแปด ท่านมีนามเดิมว่า ทองดำ ปุยอบ เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่บ้านปางครู อำเภอปางกรู จังหวัดศรีสะเกษ โยมบิดามารดาชื่อนายศิลา และนางนวล ปุยอบ มีพี่น้องด้วยกันสี่คน ครอบครัวประกอบอาชีพทำนา ช่วงวัยเยาว์ได้เข้าเรียนหนังสือที่วัดบ้านปราสาท เรียนจบชั้นประถมที่สี่ หลังจากนั้นออกมาช่วยพ่อแม่ประกอบอาชีพทำนา เลี้ยงวัว เลี้ยงควาย หาปลาในช่วงฤดูฝน ช่วงหน้าแล้ง บางคราวก็ไปรับจ้างทำงานอย่างต่างถิ่น ขันมีอายุครบ ยี่สิบสอง ปีบริบูรณ์ ได้เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดสมอ อำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีพระครูวิรุณธรรมกิจ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์เง่าเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์โพเป็นพระอนุสาสนาจารย์ หลังอุปสมบทได้ศึกษาในพระธรรมวินัย ปฏิบัติธรรมอย่างมุ่งมั่น สามารถสอบได้นักธรรมชั้นตรีและโท ก่อนหันไปศึกษาวิทยาคมกับหลวงพ่อมุม อินทปัญโย วัดปราสาทเยอเหนือ ในช่วงแรก หลวงพ่อมุมไม่ค่อยสอนวิชาอาคมให้นัก เพราะต้องการดูอุปนิสัยใจคอศิษย์ว่าจะเป็นอย่างไร ตอนหลังหลวงพ่อมุมก็เมตตาสอนให้ และอยู่ศึกษาปฏิบัติธรรมกับท่านเป็นเวลาแรมปี ต่อมาท่านได้ไปเรียนวิชากับพระอาจารย์ทองสุข วัดบ้านเพชร ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่แก่กล้าวิทยาคมอย่างมาก ทั้งยังเป็นพระอาจารย์สักยันต์ที่เลื่องลืออีกรูปหนึ่ง นอกจากนี้ พระอาจารย์ทองสุขได้มอบตำราไว้ให้ และยังสอนการนั่งวิปัสสนากรรมฐานอีกด้วย ท่านได้ไปดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดปราสาทจันโง ปกครองอยู่เกือบ สิบสอง ปี หลังจากพัฒนาสร้างวัดจนสำเร็จมั่นคงดีแล้ว ท่านก็เดินธุดงค์ไปจังหวัดอุบลราชธานี และได้ไปพบกับพระอาจารย์โฮม พระอาจารย์ปฏิบัติรูปหนึ่งที่เก่งมาก ท่านฝากตัวเป็นศิษย์เรียนวิชากับพระอาจารย์โฮมที่บนเขา ท่านสอนให้เดินจงกรม นั่งปฏิบัติภาวนาและสวดมนต์ต่างๆ ท่านได้อยู่เป็นเวลาหนึ่งพรรษา ก่อนลากับพระอาจารย์โฮม ได้มอบตำราพระธรรมเก้าโกฏ ตำรานี้มีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ท่านได้นำมาอ่านท่องจนจำขึ้นใจได้ทุกหน้า หลวงปู่ทองดำได้เดินธุดงค์จากจังหวัดอุบลราชธานีมาแถบอีสาน ผ่านหลายจังหวัด ตัดผ่านมาถึงนครราชสีมา ครั้งหนึ่ง ต้องเดินผ่านดงพญาเย็น แต่เดิมมีชื่อว่าดงพญาไฟ สถานที่เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายมากมาย ทั้งมีเสือ โจรผู้ร้ายชุกชุม คอยดักจี้ปล้นเอาทรัพย์ ผีสางนางไม้ก็ดุร้าย ทั้งไข้ป่าก็ชุกชุม ด้วยเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่น้อย ที่ราบลุ่ม และภูเขาใหญ่น้อย แต่ท่านสามารถผ่านไปได้โดยสวัสดิภาพ กระทั่งมาถึงจังหวัดสระบุรี และจังหวัดลพบุรี ท่านมาปรากฏอยู่ที่หน้าถ้ำพระนารายณ์เขาวง แต่แรกก็ไม่มีชาวบ้านให้ความสนใจ ท่านก็ปฏิบัติภาวนาของท่านตามปกติ อยู่มาวันหนึ่ง มีชาวบ้านนำภัตตาหารมาถวาย รวมทั้งมีชาวบ้านคนหนึ่ง ฐานะยากจน มาคอยอุปถากดูแลความเป็นอยู่ของท่านต่างๆนานา หลวงปู่ทองดำได้เป่าลงกระหม่อมและมอบตะกรุดโทนไปดอกหนึ่ง ปรากฏว่าชาวบ้านคนดังกล่าวประสบเหตุถูกคนทำร้าย แต่ไม่ได้รับอันตรายแต่อย่างใด ทำให้มีชาวบ้านมาหาท่านหลายคน เพื่อขอตะกรุด ปีพศสองพั ห้าร้อยสิบสอง เครือญาติของนางพิสมัยแซ่บาง เห็นวัดปฏิบัติของท่านเมื่อครั้งที่ยังอยู่บริเวณหน้าถ้ำพระนารายณ์เขาวง จังหวัดลพบุรี เกิดความเลื่อมใสศรัทธา จึงนิมนต์หลวงปู่ทองดำให้มาอยู่ ด้วยสถานที่ดังกล่าวมีความเงียบสงบเหมาะสำหรับการเจริญภาวนากรรมฐานอย่างยิ่ง ท่านเดินทางไปอยู่บริเวณดังกล่าว คณะชาวบ้านและเครือญาติของนางพิสมัย ก็ปลูกที่พักให้หลังหนึ่งเล็กๆ ที่หน้าถ้ำตะเพียนทอง ซึ่งแต่ก่อนนั้นชาวบ้านไม่รู้ว่ามีถ้ำ รู้แต่ว่ามีทรัพย์สมบัติและผีดุ เมื่อท่านมาอยู่แล้ว ท่านกับชาวบ้านก็ช่วยกันถางต้นไม้และมีพระติดตามท่านมาอีกรูปหนึ่ง คืนหนึ่ง หลวงปู่ทองดำเกิดนิมิตฝันไปว่าบริเวณแห่งนี้มีทรัพย์สมบัติและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำ ขณะกำลังเจริญภาวนาเดินจงกรม มีวิญญาณร้ายมารบกวนไม่เคยขาด ท่านจึงปรารภต่อวิญญาณนั้นว่า อาตมามาที่นี่เพื่อสร้างวัด ไม่ได้มาเอาทรัพย์สมบัติแต่ประการใด วิญญาณร้ายจึงยอมหนีไป ครั้งเมื่อมาก่อสร้างเสนาสนะภายในวัดได้ระยะหนึ่ง มีชาวบ้านมาขอวัตถุมงคลกับท่าน หลวงปู่ทองดำก็มีแต่ตะกรุดโทนมอบให้ ต่อมาท่านได้ลงหมึกสักยันต์ให้ชาวบ้านและผู้คนที่ด้านด้นกันมาจากที่ไกล ในจำนวนคนเหล่านั้น หลายคนเป็นโจรเสือร้ายที่มีหมายจับของทางราชการหลายคน ทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีในขณะนั้น ต้องมากราบขอร้องให้ท่านงดการลงหมึกสักยันต์ด้วยมีหลายคนเป็นโจรปล้นฆ่ายากแก่การปราบปราม ซึ่งท่านไม่เคยรู้เลยว่าเขาเป็นคนร้ายมีหมายจับของทางราชการ นับจากนั้นเป็นต้นมาท่านงดสักยันต์โดยเด็ดขาด ต่อมาท่านได้จัดทำเสื้อยันต์และผ้ายันต์มอบให้ทหารที่ไปรบตามชายแดน เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจ พวกทหารเหล่านั้นได้พากันมากราบหลวงปู่ทองดำ บอกว่ารอดพ้นปลอดภัยจากฝ่ายตรงกันข้ามด้วยเสื้อยันต์ของท่าน ช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หลวงปู่ทองดำได้รับอาราธนานิมนต์ให้ร่วมพิธีปลุกเสกพระเครื่องในกรุงเทพมหานครหลายครั้งด้วยกัน หลังจากนั้นได้หยุดไปนานจนถึงปีพ.ศ. สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบห้า ท่านได้จัดสร้างวัตถุมงคลอีกครั้งหนึ่ง เพื่อหารายได้ก่อสร้างอุโบสถ กุฏิ และเสนาสนะต่างๆ พระเครื่องรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่ท่านสร้างขึ้นอย่างเป็นทางการ คือรุ่นมหาอำนาจ มหาเมตตา มหานิยม รุ่นสอง เรียกว่ารุ่นยอดขุนพลไตรมาสสี่ห้า รุ่นสาม คือขุนแผนเจ้าทรัพย์ เจ้าเสน่ห์ และอื่นๆอีกหลายรุ่น และพระก้าวหน้ามหาเศรษฐี รุ่นโคตรเศรษฐีนวโกฏ กล่าวได้ว่า ชื่อเสียงเกียรติคุณความเป็นสุดยอดของพระเกจิอาจารย์อาคมขลังของหลวงปู่ทองดำ วัดถ้ำตะเพียนทองจังหวัดลพบุรี เป็นที่เลื่องลือมานาน ร่ำลือถึงความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ในวัตถุมงคลของท่าน ที่มีพุทธคุณรอบด้าน